One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพฤษภทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักประจำเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสำหรับราศีพฤษภนะคะ มาเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดแบบมีคนคุย มาดูกันว่าราศีพฤษภคนโสดแบบมีคนคุย ราศีเนี้ยในเดือนพฤศจิกายนความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างกับคนคุยนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆค่ะสี่ไม้เท้าเดินเข้าประตูวิวาห์คุยกันได้เรื่อยๆแถมหวานมากด้วยไพ่คู่รักที่ดีที่สุดอยู่ในบทสรุปหวานมากๆนะคะจีบจริงจีบตรงชัดเจนนะคะเป็นลักษณะแบบจีบชัดเจนมากแล้วก็คุยกันหวานมากแต่อีกคนนึงอะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนความรักมันจบไปแล้วอีกคนนึงรู้สึกว่ามันก็ยังหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่นะ คือจริงๆแล้วอ่ะบรรยากาศดีมากในการจีบแต่ในใจลึกๆอ่ะยังไม่มีใครมั่นใจในเรื่องนี้เลยในเรื่องของความรักเลยนะคะ อีกคนนึงก็รู้สึกว่าตัวเองหาความรักไม่เจอ อีกคนนึงก็รู้สึกว่ายังมีเรื่องที่ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้น อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เป็นการคุยกันที่หวานมากสำหรับราศีพฤษภนะคะ งั้นมาดูกันต่อนะคะว่าคนโสดสนิทแบบไม่มีคนคุยเลยนะ ความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับราศีพฤษภไพ่บอกแบบนี้ คนโสดโสดจริงโสดจังโสดเหลือเกิน อาจจะมีไปหลงไหลคลั่งไคล้ใครบางคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือไม่ก็อาจจะ มีความเสน่หากับใครบางคนที่มันไม่ถูกศีลธรรมเท่าไหร่ รู้สึกแบบคิดถึงรู้สึกอยากเห็นหน้า แต่เขาไม่สามารถเป็นแฟนเราได้แล้ว มันก็เลยมีความเศร้าๆอยู่ในใจในเรื่องของราศีพฤษภเกี่ยวกับความรักสำหรับคนโสด มีการเดินทางไปหาคนรักด้วยนะ คนคนนี้คนที่เราสนใจหรืออาจจะได้เดินทางร่วมกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วราศีพฤษภทำยังไงคะ บ้างงานไปเลยค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าความรักครั้งนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ ออกแนวแอบรักคนอื่น เอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละ หรือไม่ก็ ไม่สามารถคบกันได้จริงๆ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ งั้นมาดูกันต่อเลยค่ะว่า คนที่เข้ามาในช่วงนี้ของราศีพฤษภ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าคุณเนี่ยคุยด้วยแล้วสบายใจปรึกษาเรื่องต่างๆได้ หรือเขาอาจจะเข้ามาปรึกษาปัญหาบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ความรู้ความสามารถการศึกษาการงาน การเงินทุกอย่างดีหมดนะคะ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกแบบนั้นเหมือนกัน สองใบนี้แปลว่าโชคลาภมหาศาล แปลว่าตกหลุมตกถังข้าวสารได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบทุกอย่าง ที่ทุกคนต้องการอารมณ์ประมาณนี้นะคะ มีการคุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็รู้สึกผิดหวังหรือเขาหรือเธอคนนั้นกำลังผิดหวังเรื่องความรัก ก็เลยได้คุยได้ปรึกษากันบ้างประมาณนี้อย่างนี้นะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อนะ ว่าไพ่จะแนะนำว่าราศี พฤษภเนี่ยควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีพฤษภค่ะ คุณอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของความรักหน่อยนะ ตัวคุณเองน่าจะรู้ว่าตัวเองมีข้อดีข้อเสียอะไร ให้ปรับปรุงแก้ไขเรื่องนั้นความรักครั้งต่อไปจะดีขึ้น ไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปหาใครบางคน หรือพบเจอกับใครบางคนเกี่ยวกับความรักได้ในเรื่องของการเดินทาง คือเดินทางไปแล้วเจอกัน หรือร่วมเดินทางไปแล้วรู้สึกชอบเขาคนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้แก้ไขปรับปรุงตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ คุณอาจจะขี้งอนแล้วก็น้อยใจเก่งไปหน่อย คุณก็เลยรู้สึกเสียใจบ่อยๆกับคนที่รู้สึกว่าถูกสเปคถูกใจอารมณ์ประมาณนี้นะคะ สำหรับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคู่ของคุณประจำเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักทั้งหมดเลยนะ ความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะ ราศีพฤษภกับคู่รักนะ ความสัมพันธ์เป็นแบบเพื่อนนะคะ มีรู้สึกอกหักเสียใจเกี่ยวกับความรักอยู่เหมือนกัน มันมีเรื่องของความรักที่ต้องเลือกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเป็นความรักนี่แหละ แต่อีกฝ่ายหนึ่งสนใจเรื่องงานมากกว่าความรัก แต่ยังเอาอกเอาใจกันดีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วทั้งคู่ยัง take care ดูแลเอาอกเอาใจกันดีอยู่ แต่ว่าอาจจะมีบางคนอาจจะเป็นราศีพฤษภเองหรือคู่ของราศีพฤษภก็ไม่รู้ล่ะ ที่สนใจเรื่องงานมากกว่าความรักอีกฝ่ายหนึ่งจึงเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าความรักครั้งนี้มันยังไม่เหนียวแน่นมั่นคงพอนะคะ มันก็เลยเป็นการที่รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนคนรักสูญเสีย เหมือนรู้สึกอกหักขึ้นมานะคะ แต่ความสัมพันธ์โดยรวมค่ะ อยู่กันแบบเหมือนเพื่อน คือไปไหนไปกัน ทำอะไรทำด้วยกัน อารมณ์คู่รักแบบเพื่อนนะคะ ไม่ใช่อารมณ์คู่รักที่หวานมากนักในเดือนนี้นะคะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อ เจาะลึกในส่วนของความรู้สึกค่ะว่าความรู้สึกของคู่ของราศีพฤษภเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะไพ่บอกแบบนี้คู่ของราศีพฤษภ ซึ่งอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีพฤษภเองก็ได้พลังงานสลับกันนะคะไพ่บอกว่า ราศีพฤษภรู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งคู่ของราศีพฤษภนะดีใจที่ทุกครั้งที่ได้เจอกันดีใจมากรู้สึกมีความสุขแต่ว่าความสัมพันธ์มันดูขาดแคลนความรักมากไปสักหน่อย มันดูไม่ค่อยหวานขาดแคลนความรักเหมือนคนรักไม่ค่อยสนใจ เหมือนต้องยุ่งกับเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คบกันหรือคุยกันหรือเจอกันมีแต่เรื่องเพศ แต่ว่าไม่มีความรักให้เท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นคู่ของราศีพฤษภเนี่ยเขารู้สึกขาดความรักนะคะ ทั้งๆที่เขาก็ยังรู้สึกซื่อสัตย์แล้วก็รู้สึกดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพิ่มความหวานเข้าไปนะคะสำหรับราศีพฤษภที่มาดูคลิปนี้เพิ่มความหวานเข้าไปโดยด่วนเลยนะ นะอย่างรุนแรงอ่ะขาดความรักอย่างรุนแรง แล้วจนมองเห็นว่ามีแต่เรื่องเพศหรือเปล่านะ หรือว่าเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะ เพราะว่า ไพ่เก้าถ้วยนี่มันแปลว่าการอำนวยความสะดวก เช่น มีรถให้ใช้ มีบ้านให้อยู่ มีคอนโดให้ มีนู่นมีนี่ให้ เขารู้สึกว่ามีแต่เรื่องพวกนี้ แต่ว่าความหวานไม่มีเลย เขารู้สึกแบบนี้นะ ราศีพฤษภเปลี่ยนในเดือนนี้เลยนะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีพฤษภล่ะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีพฤษภรู้สึกเศร้าๆเกี่ยวกับความรัก รู้สึกว่าคนรักเฉยชานิ่งเฉย พยายามที่จะ แล้วก็รู้สึกว่าคนรักโปรยเสน่ห์เก่งมากเกินไปกับคนอื่น แล้วก็รู้สึกเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน ราศีพฤษภรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสำคัญแหละ แต่ว่าไม่ค่อยพอใจตรงที่ ราศีพฤษภค่ะ คู่ของคุณอาจจะโปรยเสน่ห์เก่ง ทำให้ราศีพฤษภรู้สึกแบบนี้ว่ารู้สึกเศร้าประมาณนี้นะคะต่างคนต่างมีปัญหาในอีกแบบหนึ่งนะคะ งั้นมาดูว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักของราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าการโปรยเสน่ห์ของคู่ของคุณทำให้คุณเบื่อหน่ายมากนะ แต่มันก็ทำให้เขาโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบช้าๆและจริงจัง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณคือคู่กัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคิดมาก 3 ใบเนี้ยคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคู่กัน ถึงแม้ว่าคุณจะเบื่อการโปรยเสน่ห์ของคู่ของคุณมากก็ตาม แต่ต้องเข้าใจเขาว่าเขารู้สึกมีคุณค่าและโดดเด่นนะคะ รู้สึกมีความสุขกับสิ่งนี้อ่ะ ประมาณนี้ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องคิดมาก คุณคือที่หนึ่งของเขาอยู่แล้วนะ ความรักของคุณมันมั่นคงและไปอย่างช้าๆอยู่แล้ว ประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่าให้มันเกิดเรื่องหรอก เพราะมันไม่ได้มีอะไรหรอกในการโปรยเสน่ห์ก็แค่นั้นเอง ให้แค่ตัวเองรู้สึกมั่นใจเท่านั้นเองนะคะขอบคุณมากๆสำหรับราศีพฤษภที่ดูจบนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทุกอย่างเลย ขอบคุณค่ะ